สวัสดีครับผมกับผมในเกม Minecraft นะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก แป๊บหนึ่งนะครับ ของเราก็คือ
บอกว่าต่อไปนี้คือ
ทัด 12 Gamer นะครับ เรามีแขกรับเชิญคือปอนะครับ โอเคครับ คุณอย่าเดินเร็วกันมากเลยครับ นี่ก็คือแกะ เราเอาขนแกะกันดีกว่า โอเค
ไปเลยไปเลย
ไม่เก็บไม่ได้
ไปเลยเฟิร์ส
เฮ้ยอย่าตีดิเฮ้ย เอาคุณปอเชิญ คุณต้าเชิญกันครับ
ใครไปก่อน
เออ
ถึงลูก้า
ไม่ตายเหรอวะ ไปเลยครับ ไปเลย ไป
เอ้ยอย่าดัน
เลย นี่
โอ้
เอ้ยเอ้ยตายแล้วครับ เฮ้ยอย่าได้
พี่ต้าไม่ลงน้ำอ่ะ
เฮ้ยรอดได้ไงวะ
ลงน้ำไง
ไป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  เฮ้ยเป็นไรวะบอตีไหม เอาเฮ้ยอะไรวะ ไปยังครับคุณต้าครับไปยังครับ
ดีวันนี้เดี๋ยว
มาเลยมาเองมาเอง ไหนอันนี้คืออะไรไหนต้า สวิตช์เหรอ มันเปิดประตูอะไรอะต้า
อ๋อรอดแล้ว รอดจบรอด
number 5โอ้ สวิตช์เหรอเนี่ย save date save นี้ป่ะต้า ถ้าเข้าไป save ก็ออกมาไม่ได้แค่นี้จบ แล้วจะเปิดยังไงเนี่ย
อะไร ก็เลยเดี๋ยวตามไปแล้วนึง
ที่กระจกเหรอ เฮ้ย เราต้องรอท่านปอยใช่ไหมครับ
นึงกลับมา
มาครับมาเลยมาเลยปอชุดกรอบไป ไปยังอ่ะ
กากผี
เปิดละ เฮ้ยแล้วเข้าไปไงเฮ้ยต้ามี number 4อยู่ไปไหน มัน ไหนประตู
กดให้แล้ว
ข้างในนั้นมีอะไร เฮ้ยเข้าไป save
ตรงนี้งง
เฮ้ยเปิดประตูให้หน่อย
อีจบ
ถึง number 5ละ Dirt off อันนี้คืออะไรเอาอย่างนี้หรือเปล่าเอาข้างบนลงเอาข้างล่างขึ้นอ่ะเหมือนอันแรกอ่ะดูดิ คุณก็
ตีดิจบ
แป๊บนึง
โอ้ยเดินมาตกเฉยเลย ลาก่อนเพื่อน
<laughs> เอ้ยชุบเพชร
<laughs>
เก็บแล้วเปิดยังไงวะตีแตกไปเลยเปิดทำไม เกียร์ทักรอบไปยังดี ที่เดิมกับ
ตีบอเก็บตีบอเปิดไปจากว่า จำนะ ปอมีปอไม่มีอะไรเลยมีแต่ชุดก่อนที่หมาเดียว ดีเก็บ
มาเราจะมาขุดดินกันนะครับ
พี่ตามไม่เก็บแบบประตู
เห็นไหม เราไปได้แล้วมาเลยอะ
ตามไม่เก็บอ่ะ
โอ้โหต้า TNT ข้างล่าง มาดูดิ
เดี๋ยวตกลงไป ไม่ตกอ่ะเขาให้กระโดดข้าม
ข้างล่าง ข้างมีซอมบี้ด้วย อาจจะข้ามยังไงคุณถอยไปดิถอยไปดิ มาเลย เลเวล3แล้ว number 6ตีแตกดิ ไปทางนี้เหรอไม่ใช่ทางนี้
แบบนี้
เปิดประตูดิเลเวล3เอาไปไงอ่ะ
บอกขอไปบอกขอไป พี่ตามบอกขอไป
ชื่อเพเยอะเลยอ่ะ มีทางนี้ก็ไปได้เนอะออกทางนี้แล้วอ่ะ อ๋อปอครับ
โอ้ตายโอ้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  เอ้ยติ
เฮ้ยใจเย็นครับใจเย็นครับ ต้องปรับ DPI มาไว้ให้เหลือ800พอครับเพราะมาผมมัน 2,400 เอ้ย
ทีพี
2 มิล
ทีพี
อ้าย
ตาย
ทางไหนต่อวะต้ามเป็นเขาวงกตอ่ะ
เอ้ยทีพีบอดี้
ไม่เห็นชื่อใครเลย
พี่น้อย
โอ้เข้ามาทางตันอีก
ทีพีบอดี้
คุณต้าลาผมด้วยครับเออตายตาย
ทีพีบอดี้
ต้า ลาก่อนเพื่อนยากฉันต้องเอาของไปเซฟไว้ ตรงนี้กัน
เข้าน้ำดิน้ำอยู่นี่น้ำอยู่นี่
ไหน
น้ำอยู่นี่นี่
โอ้ต้าทีไปหาดิต้า ทีไปหาดิ
เดินมาเลย
เดินไปเลยล่ะไกลไหม ต้าทีไปดิต้าเร็ว ดูปอเขาเขียนนะ
อ่าโอเค
อ๋อ
เอาน้ำอยู่นี่น้ำอยู่นี่
โอ้
โลกโลก
อย่างนั้นก็ยังมีชุดเพชร
ทีพีไปด้วยเร็วทีพีมา ทีพีไปด้วย
โอ้แอปเปิลทอง
วิแบ่งมาด้วยนะเราไม่มีของเลย
นี่ปอมาเอาชุดเพชรไปดิปอ
ไหน
เอา
ได้ดู
เฮ้ยปอเอาเสื้อเกราะมานี่ปอเอาเสื้อเกราะมา
เล่นท่าทางก่อน
เอาเสื้อเกราะมา
นี่ถ่ายคลิปอยู่นี่ถ่ายคลิปอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ถ่ายอยู่
มาครับมาไปกันเลย
เอาเสื้อเกราะมาปอ
มา
ทิ้งไม่ได้
ตอนนี้ใครเป็นผู้ทหาร
ไป
อะไร
ไปต่อเลยครับไปต่อเลยครับ สวิตช์เลยวะ
ไม่ชอบลุยไม่ชอบ
อ่ะใครกล้าหาญก็มา
เฮ้ยมีสองประตูอะต้าเข้าไปเลเวล 7.1 ก่อนหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้ไว้ save เฉยๆมั้ง
เอาเหรอ
ดูละ
กล้าหา
โอเคหาเราจะตีดินที่ปอยืนอยู่นะครับ <laughs> ไอ้แกล้งปอดีกว่าต้า
เอ้ยยา
เฮ้ยเฟิร์สเฟิร์สมานี่ดิเฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สอยู่ไหนอ่ะ
ตกตก
เฟิร์ส
มีอะไร
ไม่ตก
เฟิร์สอย่าเข้าไปนะเฟิร์สอย่าเข้าไปนะเดี๋ยวออกไม่ได้
ทีพีทีพีทีพี
อย่าเข้าไปนะ
เออ
รอเปิดให้กู
เอ้ยทีพีมาหน่อย มาตาย กูจะหาตาย
อุ้ยซอมบี้
เอ้ยทีพีมาหน่อย
เอากูเข้ามาได้แล้วต้า
เอ้ย ทีมาหน่อย
มา save ก่อนมา save
เอ้ยทีพีมาก่อน
โอ้ยยังเช้าอยู่
มันมีตัวเหี้ยอยู่ข้างล่างเนี่ย
ทีพีมาหน่อย
แป๊บนึง
มันตายแล้วนอนกันต้ามานอนมา
เอ้าตกลง
ไอ้ต้ากดนอนยังอ่ะ
ยัง
กูกดไปละ
มันไม่นอนอ่ะ
ไม่กำลังคืนไง save แล้วไงปะไปต่อปะ
save ด้วย เฮ้ยมา save นี่มาหน่อย
ใครเสี่ยงใครจะมาเสี่ยง
อย่าตีดินนะเว้ย
ใครจะเสี่ยง เฮ้ยอย่าเพิ่งเฮ้ยเฟิร์สไม่นี่เฟิร์สเฮ้ยอย่าต่ออย่าโกงดิอย่าโกง
เฮ้ย
นี่ขอฝากของหน่อยขอฝากของหน่อย
มามามา
แป๊บนึง เอียงมา
เอาไปที่บอ
เก็บไว้แล้วกันอันนี้ผมชุดเพชรยังไง ผมทั้งชุดเพชรยัง
เฮ้ยครบแล้วไอ้ปอเอาดาบไป
อ่ะไอ้ถอยกูตกเอง อย่าเพิ่งมีชุดเพชรมาจากไหนไม่รู้
โดด
สองอันเลย
ขอเพชรอีกชุดหนึ่งอ่ะ
โดดไปเลยต้าโดดเลย
เอาใหม่เมื่อกี้ผิด
แล้วข้างล่างมีตัวอะไรเนี่ย
เมื่อกี้น้ำแข็งมันลื่น
แล้วเมื่อกี้แล้ววางของได้ไหมเนี่ย
ตก
เฮ้ยอย่าดันดิอย่าไป
ดันดิ
อย่าไป
เฮ้ยพี่เฟิร์ส
ก่อนลาก่อน
<laughs> ไม่เกี่ยวนะผม
ทีพีเลย
วิ่งได้เฉยนะครับ
ตกลงไป
ทีพีดิ
ตกลงไปเองแท้
เออเดี๋ยวก่อนดิ
ที ใครพี่ตาทีพีบอลทีพีดิ
ไอ้ตาไปก่อนดิเอ้ยเสียวอ่ะ
ทีพีดิ เอ้ยทีพี พี่หน่อย
เฮ้ยตาละกูอ่ะ
ตาไอพี่
เฮ้ยแล้วดาบเพชรก็อยู่ที่ไอ้ปอด้วย อยู่เกียนอ่ะดาบเพชรก็อยู่ที่ไอ้ปอด้วย
พี่มา
ปอดาบเพชรอยู่ไหน
ไม่ได้อยู่ที่ปอไปโยนแล้ว
อยู่ที่เฟิร์สเหรอ
ไม่มีครับ
มีแต่ชุดเกราะปอ
เฮ้ยอันนี้คืออะไรวะ
โอ้ยเกียนมาดิ
มีแต่ชุดเกราะปอ
เอ้ยหล่น
เดี๋ยวทีพีให้อย่าเกียนดิ
<laughs>
เดี๋ยวเราจะโกงแบบมันแบบเดี๋ยวแบบมันให้
เออ ไปต่อปะเออ
เฮ้ยเอาชุดเพชรมาระดับเพชรมา
อ่า
ดาบเพชรด้วย
ดาบเพชรไม่มีครับผม
นี่บอกของ
ไอ้เฟิร์สดาบเพชรกู
ไม่มีครับคุณ
หมวกเพชรด้วยหมวกเพชรอยู่ไหน
มันเข้าตัวไอ้ปอไป
หมวกเพชรอยู่ไหนหมวกเพชร
ไม่มีโยนไปแล้วโยนไปแล้ว
หมวกเพชรอยู่ไหน
ให้ไปแล้ว
อยู่ที่ปอเก็บ
ไม่มี ดาบเพชรด้วย
ปอเพชรอะ
ดาบเพชรอะ
อันนี้มาอันนี้มา กูหยิบเผื่อมาหนึ่งอัน
ปอผ่านได้แล้ว มาตรงกระจก
ผ่าน
ดาบเพชรอะโอ้ อะไรเนี่ย
ไหนอะ มิลออฟอ
ทีพีมาเลยทีพีมาเลยเราผ่านแล้ว ทีพีมาเลยเราผ่านแล้ว
เฮ้ยใต้ตี
ไม่ได้ตี
เฮ้ยทีพีมาเลยทีพีมาเลย
ถอยไปดิถอยไปดิถอยไปดิ
ปอเพชรมากูไปก่อนแล้วกัน
เฮ้ยทีพีมาเลยทีพีมา ทีพีมา ปอผ่านมาตรงนี้แล้วเนี่ยผ่านกระจกแล้วด้วยทีพีมาเลย
ต้องดูตำรวจกันตำรวจกันสามตัวเลยว่า
ทีพีมาดิ
ต้องหรอ โอเค
โอ้ยง่ายๆ โอ้ยแอปเปิลทองเอาไปหมดเลย
แต่จะเก็บจะเก็บจะเก็บเดี๋ยวตาย
อย่าเพิ่งเก็บดิเดี๋ยวตาย
เอาเก็บมาเยอะแล้วอ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงนะ เดี๋ยวของป่าของให้มันอย่ามาเอาชุดเพชรในทางเก็บของกูล่ะ
เก็บดิเก็บเข้าของเลย
นี่เก็บชุดเพชรไว้ของกู เก็บรวมกันไว้เก็บ
ขอดูหน่อย อุ้ยแอปเปิ้ลอ๋อ เก็บลงมา
ผมไปก่อนนะ
ไปดิ
ใครเข้ามาตีกูหรือเปล่า
<laughs> เรายังอัดคลิปอยู่หรือ